ชมไปติดตามการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดกันค่ะ แม่ทัพภาคที่สี่พบปะหารือร่วมกันกับกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะคะในประเด็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยชุมชนมีส่วนร่วมผ่านสภาประชาธิปไตยตำบลและหลักศาสนาวิถีอิสลามจังหวัดชายแดนใต้สร้างชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดคืนคนดีสู่สังคมคืนความสันติสุขในพื้นที่ค่ะ ที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่สองหนึ่งหก กรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง นะคะบ้านมะนางยงตำบลมะนางยงอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีค่ะพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมกับคณะค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปพบปะหารือร่วมกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชดาธาดานิเรกกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะคะด้านประสานการมีส่วนร่วมในประเด็นการแก้ไขปัญหายาเสพติดพร้อมกับผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาร่วมกันหารือพร้อมกับผลักดันกลุ่มสตรีเข้ามามีส่วนร่วมหาทางออกในการแก้ไขปัญหายาเสพติดครอบคลุมให้ทุกมิติตั้งแต่การบำบัดจนกระทั่งกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติมีอาชีพสร้างรายได้และก็เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ
ด้านพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ค่ะก็ได้กล่าวว่าโครงการ ซี บี ที เอ็กซ์ โดยชุมชนมะนังยงที่ดำเนินการอยู่เป็นการสร้างชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติดซึ่งที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มองเห็นปัญหาและลงมือทำช่วยกันแก้ไขปัญหาไปด้วยกันเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนวันนี้ได้เห็นถึงความร่วมมือที่ทุกคนตระหนักถึงความน่ากลัวความอันตรายของยาเสพติดและเข้ารับการบำบัดรักษาตามขั้นตอนจนสามารถก้าวเข้าสู่สังคมภายนอกได้ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานได้สานต่อการทำงานเป็นรูปแบบเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นเพื่อความสำเร็จต่อไปค่ะ